ครับกราบสวัสดีครับมาแล้วครับ พบพ้อกันอีกแล้วกับลูกครัวอีสานนำโชคครับ มื้อนี้ก็ คือหยังบ่ว่าแต่ว่ามื้อนั้นแซ่บอัน อ่อมหน่อไม้ส้มใส่หมูสามชั้นครับ มื้อนี้มันจะให้เข้ากันแท้ครับอ่อมหน่อไม้ส้มใส่ไก่ครับสุดยอดครับคิดยากอีกเอาไปติดตามกันครับพี่น้อง นี่ครับได้เนื้อไก่มาจากร้านเต็งตังพี่โอ๊ตนะครับ มื้อนี้สิหน่อไม้สองขวดมื้อนั้นขวดน้อยสองขวดมื้อนี้ขวดใหญ่ขวดน้อย ปริมาณหน่อไม้ก็สิเพิ่มมานิดหน่อยนะครับ เอาข้างหม้อกับน้ำหยอดน้อยหนึ่ง ตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลาแดกเข้าเนี่ยครับหยอดลงไป จูดเดี๋ยวจะหมัก มักหน่อยมักหลาย ให้มันเดือดที่ผมบอกนะครับ เดือด ให้มันเดือดหอม พริกแกง หอมพริกแกงแล้วก็ จังค่อย ใส่ไก่ลงไปนะครับ เอา เอานี่ครับพี่น้องหยินน้ำมันออกเด้อ คันบ่หยินออกมันสิส้มหลายกับเค็มหลายนะครับ พอเพิ่นคั่นเกียร์ คั่นเกียร์กับน้ำส้มมันล่ะ นี่ก็สิเหลือแต่ตอน กับน้ำติด จักหน่อยครับให้มันออกส้ม แซ่บๆ ครับพี่น้องได้เดือดแล้วบาดนี่นี่พริกแกงเดือดแล้วไก่ลงครับพี่น้องไก่ลงไก่ลง ลงไป สุดยอดครับอันนี้ว้า คักเป็นตะนาย คนครับแล้วก็ล่อให้ น้ำ เอ้ย ไก่เดือดอีกจังค่อยเอาหน่อไม้ลงนะครับเอานี่ มันจะกินวะครับพี่น้องรอเดือด เอาพี่น้อง เดือดแล้วขาดบ่ได้ก็นี่แหละ ผงนัวนี่แหละหนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนครึ่งชาเอ้ยครึ่งช้อนชาครับ เสร็จสับเดือดแล้วหน่อไม้ลงครับพี่น้อง น่าน พอ หน่อไม้ลงครับพี่น้องมา อืม พอกัน อืม อืม คนคนครับพี่น้องมาเนี่ย เมื่อเดือดมาเนี่ย เอาวันนี้หยอดน้ำจักหน่อย หยอดน้ำจักหน่อยนะครับอย่าหยอดหลายนี่พอดี โอ้ยคักครับพี่น้องบัดนี้ เอารอตอนแล้ว ครับพี่น้องเสร็จแล้ว ผักใส่ครับ อืมผักอีตูลาวเฮาครับ มันจังเลยเข้ากัน โอเคครับ คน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  แซ่บแล้วครับ รสชาติเดิมตวงเดิม อืมหอม ผู้ใดเคยกินแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มกับรสชาตินั่นแหละครับ ฮ้อน โอ้แซ่บ อืม ครับ จะฮ้อน แค่นี้แหละครับสวัสดีครับฮ้อนฮ้อนแต่แซ่บเยี่ยม